สั่งกองทัพอากาศเลยเอาเครื่องบินกริพเพนสามห้านะครับไปบอมให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตโน่นมึงมายิงโรงเรียนกูยิงโรงพยาบาลกูมึงมายิงปั๊มน้ำมันโดนประชาชนไทยบาดเจ็บล้มตายแล้วกริพเพนสามห้านี่ไปบอมบ้านฮุนเซนครับเราไปพุ่งเป้าหมายเพื่อจัดการคนสั่งการของกองทัพกัมพูชาเพื่อปิดเกมให้เร็วไม่ต้องไปนับตามแผนนะครับต้องไประดับหนึ่งก่อนมึงปืนเล็กมากูกับปืนเล็กมึงปืนคอมากูกับปืนคอมึงปืนใหญ่มากูกับปืนใหญ่ไอ้ห่าแม่นเรามีอะไรเจ๋งๆเด็ดๆนะครับเอาไปบอมแม่นที่โน่นเลยเอาเหมือนอิสราเอลส่งจรวดเข้ามาเพื่อทำลายไอ้คนสั่งการ ความสูญเสียประชาชนที่บริเวณแนวชายแดนมันจะได้จบเร็วนะครับจบเร็วกระทรวงการต่างประเทศทุกคนเนี่ย ผมว่าต้องระดมนะครับทำงานกันทั้งวันทั้งคืนนะครับเก็บรวบรวมภาพเขาไว้เพื่อจะฟ้องชาวโลกเขา ว่าเนี่ยมันไม่มีมนุษยธรรมมันโจมตีที่หมายพลเรือนโจมตีโรงพยาบาลโรงเรียน ท่านแม่ทัพอากาศครับ ผมฝากความหวังไว้ที่ท่านครับ ขอบคุณท่านที่เอาเครื่องบิน เอฟ สิบหก ฝูงบินขึ้นไปบอม ที่ตั้งกองพล น้อยของเขมรลาบไปสองกองพลแล้ว อยากเห็นฝีมือกริพเพนไปบ้านฮุนเซนหน่อยครับผมรอฟังข่าวอยู่ ต้องบอมเลยครับไม่ต้องไปขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วครับหนึ่ง สองแล้วไปแม่นสิบเลย ปิดเกมเลยครับ ปิดเกมเลย ผมว่าอีกไม่เกินสามวัน ลูกปืนแม่งก็หมดครับเขมรน่ะ ลูกปืนมันก็หมดจรวดยิงวันนี้หมดแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะครับ แล้วเดี๋ยวแม่ก็ออกมาร้องไห้ว่าประชาชนบาดเจ็บล้มตาย รถจรวดมันก็ไปไว้ในหมู่บ้านพอเราพุ่งเป้าหมายไปที่หมู่บ้านมันก็จะมาโวยวายอีกว่าไทยไป ยิงใส่ประชาชนพลเรือน มันก็ฟ้องชาวโลกอีก ไอ้ฮูมาเน็ตเนี่ยมันโพสต์ไปกี่โพสต์แล้วกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีชื่ออะไรก็ไม่รู้ใครรู้ช่วยบอกหน่อยสิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศชื่ออะไร ท่านต้องทำงานเร็วครับ ขอความกรุณาเถอะครับไปปิดเกมตรงนั้น ส่วน เอฟ สิบหก นี่ก็ให้ฟาดแถวแนวชายแดนเนี่ยครับที่ตั้งปืนใหญ่ของฝ่ายเขมรทั้งหมด นะครับไอ้รถจรวดอยู่ตรงไหนก็ฟาดไปเลยนะครับ ฟาดไปเลย แต่ผมรู้ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศอึดอัดใจ เพราะเขาไม่สั่ง นะครับมันต้องขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม ปะทะแนวชายแดนให้ถล่มแนวชายแดนนะครับ ผมว่าคุยกันครับ คุยกันนะครับท่านภูมิธรรม ท่านพลเอกณัฐพล นะครับผู้บัญชาการทหารอากาศท่านผู้บัญชาการทหารบกขอบคุณผู้บัญชาการทหารบกนะ วันนี้ลงไปพื้นที่แล้วไปบัญชาการรบร่วมกับแม่ทัพภาคที่สองแล้วนะครับกองทัพภาคที่หนึ่งแถวจันทบุรีตราด สระแก้วอย่าไปไว้ใจนะครับประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ เตรียมตัวเถอะครับไม่นั้นไม่ทัน อย่าคิดว่ากูไม่โดนหรอก ยังไม่มาถึงกูหรอก เวลามามันเร็ว ทุกอย่างมันเร็วครับผมถึงบอกว่า ให้ระวังไว้นะครับแล้วก็เตรียมตัวไว้นะครับเตรียมให้พร้อมนะครับ มามงมาม่าอะไรก็ต้องมีประจำเขาไว้ไม่มีอะไรแม่ก็กินมาม่านะครับกินมาม่าปลากระป๋องไปก่อน เรื่องสุดท้าย นะครับเรื่องสุดท้าย เราในฐานะแนวหลัง นะครับเรา เราแนวหลังนะครับ ทำข้าวห่อใครบ้านใครผัดกะเพราได้ห้าสิบกล่องนะครับไม่มีกล่องก็ใส่ถุงพลาสติกไม่มีถุงพลาสติกก็ห่อใบตองก็ได้นะครับ แล้วก็ เอาข้าวไปไว้ที่โรงพักแหละครับ ท่านไม่ต้องไปเองแล้วครับเอาไปไว้ที่โรงพักแหละ นะครับตำรวจ ขอความกรุณาพี่น้องตำรวจนะครับแต่งเครื่องแบบตอนนี้เราจะได้เป็น ขวัญใจชาวบ้านก็ตอนนี้นะครับข้าวกงข้าวกล่องน้ำเนิ้มอะไรที่ชาวบ้านเข้ามาบริจาคเนี่ย เอาไปบริจาคที่อำเภออำเภอก็คนน้อยเอามาที่ตำรวจดีกว่า นะในอำเภออย่าไปวางฟอร์ม นะครับมาตั้งบก.ส่วนหลังร่วมกับตำรวจเลยตำรวจกำลังพลมันเยอะกว่ารถลาม้าช้างมันเยอะกว่า แล้วก็ขนข้าวไปให้ จุดที่ชาวบ้านเขาอพยพไปอยู่นะครับ นะครับ แล้วแต่ใครจะทำบุญเท่าไหร่ก็ ข้าวผัดกะเพรายี่สิบสามสิบห่อนะครับ จะผัดซีอิ๊วหรืออะไรก็ได้นะครับเอาไปและให้ตำรวจเป็นคนขน นะครับเผื่อ คนขนไปนะครับตำรวจก็เปลืองน้ำมันหน่อยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ เอางบ ลงไปเสริมให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามหน่อยในภาวะอย่างนี้ นะไม่ทำตอนนี้แม่งจะไปทำตอนไหนวะมีเวลาทำอีกไม่กี่วัน ผมว่าลบกันไม่เกินสิบวันมันก็จบ นะฮะช่วยกัน ช่วยกันนะครับนึกถึงเราครับต้องออกจากบ้านกระทันหันเนี่ยใครจะเตรียมหม้อข้าวไปวะ อย่างมากก็มีเสื้อผ้าติดไปชุดสองชุด นะครับชุดสองชุด ข้าราชการทุกฝ่ายต้องช่วยกันนะแม้แต่เด็กที่เสียชีวิตเด็กน้อยที่เสียชีวิตเนี่ย เขาไม่รู้จะทำยังไงบ้านตัวเองก็กลับไม่ได้ นะครับ พัฒนาสังคมก็ไปจะจัดงานศพให้เขาที่วัดไหนก็ได้นะครับจัดการให้เขาเลย อย่าไปช้าเราหน่วยราชการอย่าไปช้านะครับ ทำเท่าที่ใจเรา พร้อมที่จะช่วยเหลือกันนะ นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภออสเขาก็ต้องไปทำหน้าที่เขา ครูบาอาจารย์นะครับเด็ก ที่เสียชีวิตไปอะไรไปก็เก็บศพไว้ก่อนก็ได้นะครับ อีกสักสิบวันค่อยมาทำพิธีทางสงฆ์ก็ได้หรือจะทำพิธีทางสงฆ์ก็ไม่ต้องกลับไปที่บ้านเกิดนะครับ ไม่รู้แม่นจะยิงมาอีกเมื่อไหร่ นะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจของจ่าสิบเอกทหารด้วยนะครับที่ไปเหยียบกับระเบิดแล้วก็ต้องสูญเสียขาข้างขวาไปอีกข้างหนึ่งและได้รับบาดเจ็บไปอีกสี่คนนะครับ ไอ้น้องพลทหารนั่น เพิ่งพวกเราก็ช่วยกันช่วยกันจนกระทั่งท่าน พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกนะครับท่าน ปลัดกระทรวงกลาโหมก็ได้เมตตานะครับแก้ไขระเบียบเพื่อจะให้น้องเขาได้รับราชการต่อไป นะครับแต่ปรากฏว่า น้องเขา พิจารณาแล้วตัดสินใจแล้วว่า เขาขอปลด พิการก่อนปลดพิการเพื่อให้ได้ยศ สิบเอก และก็ได้บำเงินบำเหน็จพิเศษและก็มีเงินบำนาญกินอีกเดือนละหมื่นกว่าบาทพี่สาวก็เข้าบรรจุเป็นกำลังพล นะครับ ทายาทนะครับทายาท ได้เป็นทหารไปอีกคนและน้องเขาเนี่ยต้องขอบคุณท่านพลเอกพนานะครับ คือการจะทำงานที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยมันไม่มีเส้นหรือมีใครฝากเข้าไปทำงานไม่ได้หรอกครับแต่ท่านก็สั่งการไปนะครับผมไม่รู้ว่าท่านพลเอกพนาหรือท่าน ท่าน ปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับเพราะมันขึ้นตรงกับปลัดกระทรวงกลาโหมแต่เขาเพื่อนรุ่นเดียวกันไงเขาก็สั่งการกันประสานกันนะครับเอาไอ้น้องทหารพลทหารที่ขาข้างซ้ายขาดเนี่ย ไปทำงานที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับเพื่อ มีฐานะเป็นเหมือนข้าราชการพลเรือนนะครับแต่ว่าน้องเขามียศสิบเอกติดตัวไปตลอดชีวิตแล้วนะครับ เขาจะได้มีขวัญกำลังใจ ปลื้มใจอยู่นะครับปลื้มใจขอบคุณท่านครับที่ช่วยกรุณาแก้ไขระเบียบนะครับมีอะไรพวกเราก็แนะนำกันนะครับผมเองไม่ต้องการ จะมาต่อว่าหรือมาชมเชยหรือจะมาเชียร์ใครอะไรอย่างไงนะครับอะไรที่เราคิดว่าเราช่วยกันได้เราก็ช่วยกันนะครับก็ขอบคุณท่านพลเอกพนานะครับ แล้วก็ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ ที่ช่วยกัน เรื่องนั้นเพิ่งจะจาง ตายห่าแล้ว จ่ามาขาขาดแต่จ่านี่เขาเป็นทหารอาชีพอยู่แล้วนะครับบรรจุอยู่แล้วก็ได้เลื่อนเลื่อนยศไปอะไรไปนะครับ นะครับได้เลื่อนยศไปนะครับ อย่างรับราชการต่อได้ครับ ช่วยกันนะครับช่วยกัน ก็หนักใจนะฮะ ก็พยายามตามข่าวคือท่านจะลงโพสต์ลงอะไรก็ไม่เป็นไรครับว่าตอนนี้ต้องอพยพแล้วแต่อย่าไปบอกหมู่บ้าน อย่าไปบอกหมู่บ้านครับมันดูเนี่ยมันยังไม่รู้ครับ เพราะไอ้เขมรมันไม่มีเทคโนโลยีที่จะไปเช็คโทรศัพท์ท่านได้ว่าท่านอยู่พิกัดตรงไหนอะไรยังไง นะครับมันก็มีหน่วยข่าวมัน ดูว่ามันพิกัดหมู่บ้านนี้ตำบลนี้อำเภอนี้อย่างนี้ชิบหายเลยอย่าไปทำนะครับอย่าไปบอกนะครับ ว่าหมู่บ้านไหนอะไรยังไง เท่ากับเราเป็นไปแจ้งข่าวเขาว่ากระสุนปืนใหญ่มึงมาตกตรงหัวกูแล้วนะ หรือเลยหัวกูไว้หน่อยอย่าอย่าไปทำนะและทหารเขาเคลื่อนย้ายกำลัง ไปไหนเราอย่าไปบอก นะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ ตำรวจตอนนี้ผมเห็นภาพข่าวออกมาเนี่ย รถที่กำลัง ทยอยออกเนี่ยรถมันติดมากเลยช่วยกันนะครับเห็นผมเห็นตำรวจแล้วที่มันไปโดนเซเว่นอีเลฟเว่นในปั๊มน้ำมันไหม้ก็เห็นตำรวจออกไปทำงานแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจกับ น้องทหารที่ขาขาดนะครับ แล้วก็ขอให้ พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ ข้าราชการ ทหาร ที่ปะทะอยู่เวลานี้นะครับปะทะอยู่เวลานี้ให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้พระสยามเทวาธิราชปกป้องด้วยนะครับ